SUV สายพันธุ์สปอร์ตกับเจ้า HONDA CR-V 2.0 E-HEV RS 4 Wheel Drive ปี 2023 กระจังหน้าสีดำ piano black ไฟหน้าแบบ Full LED หลังคาซันรูฟไฟฟ้า ล้อแม็กอลลอยขนาด 19 นิ้ว ระบบเครื่องเสียง Bose พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง พวงมาลัย multifunction มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ กล้องมองภาพรอบทิศทาง เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ ออกรถวันนี้แค่ 55 บาท รับประกัน 5 ปี 50,000 กิโล มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง และมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม สนใจเจ้า HONDA CR-V 2.0 E-HEV RS 4 Wheel Drive ปี 2023 คันนี้ ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับ CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม